ท่านขุดเจาะมีหัวโยกลองถามชาวบ้านไหม
ครับตอนนี้อยู่ หน้าบ่ออีกบ่อนึงครับบ่อนี้ไม่มีหัวโยกเพราะว่า น้ำมันเยอะ
คาดว่าน่าจะมีแรงดันน้ำมันด้วยตนเองนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองไปถามชาวบ้านเราอยากจะรู้ว่าวันหนึ่งรถออกประมาณกี่เที่ยว นะนี่เป็นบ่อที่สามที่เรามาดูนะเป็นบ่อที่สาม อันนี้คือบ่ออะไรนะเดี๋ยว ยามอันนี้เขาบ่ออะไรบ่อที่เท่าไหร่บ่อที่ไหนเนี่ย ชื่อชื่อบ่ออะไร บ่อเท่าไหร่นะ บ่อดี อันนี้คือบ่อดี มีบ่อ A บ่อ B บ่อ C บ่อ D อันนี้บ่อดี แล้วก็ดูจากสต็อกน้ำมันแล้วเนี่ยน่าจะมหาศาล แต่ที่ประหลาดคือไม่มีหัวโยก
ครับ
การไม่มีหัวโยกนี่สันนิษฐานได้อย่างคือแรงดันน้ำมันแรงดันน้ำมันอาจจะมากพอเลยไม่ต้องมีหัวโยก
pressure สูง
แต่เราดูจากแท้งแท้งสต็อกน้ำมันแล้วน่าจะปริมาณมากพอสมควรเดี๋ยวจะลองเข้าไปถามชาวบ้านดูนะฮะลอง
ดูทางเข้าครับทางเข้าเป็น ป่า มีป่าข้าวโพดป่าพริก
เฮ้ยมาเฮ้ยดีแล้วชาวบ้านกำลังกินข้าวอยู่ดีเลย
อืม เดี๋ยวผมพาไปทำชาวบ้านครับอยู่ข้างบ่อน้ำมันดูสภาพบ้าน
นี่คือบ้านบ้านเจ้าของบ่อน้ำมันสวัสดีครับ
เจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริง
พอดีมาดูบ่อน้ำมันหน่อยอยู่ที่นี่นานยังครับ
อ๋ออยู่นานแล้วครับผมไม่ใช่เจ้าของบ่อน้ำมันหรอก
ครับเราเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันเจ้าของประเทศ
เอาเจ้าของบ่อแล้วพี่
นี่นี่บ้านนายกอย่างนี่นี่บ้านเจ้าของประเทศนะฮะเจ้าของประเทศไทยเจ้าของบ่อน้ำมันเลยครับ
อ่า
นะฮะนี่ดูตัวอย่างนะบ้านเจ้าของประเทศเจ้าของบ่อน้ำมัน
ครับเห็นไหมครับ
เขาขุดเจาะวันหนึ่งรถวิ่งออกวันละกี่เที่ยวเนี่ย
ต้องเก็บ เก็บขวดขายบ้านเจ้าของบ่อ
หลายเที่ยวพอรู้ไหมสักเป็นสิบไหม
ถึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งประมาณสิบเที่ยวได้ไหม
ได้ครับ
รถเขาบอกว่านี่คือเจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงนะครับ
อืมครับ
แล้วนี่บ้านสภาพบ้านเจ้าของบ่อน้ำมัน
อ่าเนี่ยครับ
นะฮะนี่คือเจ้าของบ่อน้ำมันที่กำแพงแสนนครปฐม
เข้ามาคุยในร่มไหม
มาคุยร่ม นี่นะฮะ
อ่าผมมาเยี่ยมบ้านเจ้าของบ่อน้ำมันครับ
นี่
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวดูกับข้าวบ่อน้ำมันนี่
อ่าดูกินอะไรกินอะไรวันนี้
อาหารเจ้าของบ่อน้ำมันดูก่อนเหมือนเดิมผมมาเยี่ยม
โอ้โห
นี่ครับเจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงนี่สภาพความเป็นอยู่เจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงอยู่นี่ นี่เนี่ยเราเราดูพี่น้องไทยเราเจ้าของประเทศเจ้าของบ่อน้ำมัน ตอนนี้ถามพี่นิดนึง บ่อนี้เนี่ยเขาชื่อว่าบ่อตำบลอะไร
ตำบล หนองกระทุ่มเนาะ
เราเรียกว่าบ่อดีบ่อดีตำบลหนองกระทุ่ม
บอบี ครับผม
อำเภอกำแพงแสน
ครับ
จังหวัดนครปฐมเขาขุดมากี่ปีแล้ว ตั้งแต่หนูอยู่กี่ปีจำได้ไหมลูก
สองปีแล้ว พูดมาก็ ต้องปีแล้วมั้งเนี่ย
สองปีใช่ไหม แล้วรถออกวันละกี่เที่ยวพอนับได้สักเป็นสิบไหม
ถ้าจะเห็นก็เป็นสิบนะ
พอดูพอดูแท้งที่สต็อกน้ำมันเนี่ยเป็นสิบแท้ง
ครับกลางวันนี้ก็หลายหลายเที่ยวอยู่แล้วก็มันมีกลางคืนบางวันก็
วิ่งวิ่งเป็นติ๊ก
วิ่งเป็นสิบเที่ยว
ครับ
สิบเที่ยวเนี่ยแต่ละเที่ยวนี่รถสิบแปดล้อป่ะเป็นรถสิบแปดล้อก็ประมาณสามหมื่นลิตร
ครับ
ไม่งั้นนุ่มไม่รู้
ประมาณสามหมื่นลิตรถ้าสิบเที่ยวก็ประมาณสาม
สามหมื่นสองพันลิตรพี่
สามหมื่นสองพันลิตรถ้าสิบเที่ยวก็สามแสนสอง ยี่สิบเที่ยวก็หกแสนสอง
อืม
นี่คือเป็นบ่อแล้วที่น่าน่าทึ่งมากคือตรงไหนครับ บ่อนี้ไม่มี
หัวโยกครับ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกเพนดูลัมในการโยกแสดงว่าน้ำมันเหลือเฟือคือมันดันขึ้นเอง
อ่ามัน pressure สูง
แสดงว่าปริมาณน้ำมันเนี่ยมี pressure มากดันขึ้นมาเอง
ครับ
แล้วก็ดีจากการสัมภาษณ์เจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริง
ครับ
ซึ่งร่ำรวยมหาศาล กับผู้ขุดเจาะน้ำมันซึ่งยากจนดูนี่ฮะนั่นเจ้าของบ่อน้ำมัน
<laughs> อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวครับดู ดู
ตัวปลอมที่มาได้สัมปทาน นะฮะ โอ้โหน่าทึ่งมากน่าทึ่งมาก น่าทึ่งมาก เราเจ้าของประเทศ เดี๋ยวเราไปเนี่ยเดี๋ยวนี้ ก็มีอะไรรู้สึกอะไรลึกๆไหมอยู่ที่นี่เราเห็นเห็นความร่ำรวยของเจ้าของบ่อน้ำมันตัวปลอมกับความ ลำบากของเจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงรู้สึกไงไหม
ก็
กูเป็นเจ้าของประเทศกูเป็นเจ้าของประเทศเจ้าของบ้านกูได้แต่นั่งดูพวกมึงขุดเจาะน้ำมัน
นั่งดูเขาพูดเจาะ
แล้วเขาก็วิ่งกันคึมคึมคึมใช่ไหมเอาละนี่ฝากพี่น้องชาว Facebook นะแฟนเพจ ติดตามพลังงานไทยนะเราจะไปขุดคุยกันต่อไปเพื่อชาติบ้านเมือง เพื่อเมื่อไหร่เจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงจะรวยสักที
ครับ
นะเดี๋ยวเราไปเดินดูเดี๋ยวไปถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งเราเห็นสต็อกน้ำมันแล้วเราน่าใจหาย
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
แสดงว่าตรงนี้บ่อนี้ไม่ต่ำกว่าสามแสนสองหมื่น
ครับ สงสารประเทศไทยไหมครับ
ครับพอดีผมเป็นที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการพลังงานอยู่แล้วก็มาสำรวจน้ำมัน
ดูนี่ครับต้องเก็บขวดขายครับเจ้าของ
แต่เดินมา คือเราแค่
บ่อน้ำมันครับ
คนไทยไม่เกิดจน
ดูครับ
ถ้ามึงมาขุดน้ำมันให้กูก็เกิดรวย เราอยากให้
ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ นี่ผมพามาดูของจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมา ปั้นข่าวเต้าข่าวนะครับ เรื่องจริงครับ น่าเศร้าครับประเทศไทยครับ สวัสดีครับ มโนกนกกครับ